สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาชงกาแฟคั่วบดนะครับ สำหรับอุปกรณ์เครื่องมือของเรานะครับก็คือ อันที่หนึ่งนะครับก็เป็น หม้อต้มกาแฟนะครับตัวนี้จะเป็นของ Bialetti นะครับ จะเป็นขนาดสามคัพ หรือว่าสามถ้วยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Dama บี แอล ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง ห้า สอง ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปด บาทนะฮะก็สั่งมาจาก Lazada นะฮะ ต่อไปก็เป็น เตาแก๊สนะครับอันนี้เป็นหัวแก๊สนะครับของ fire-maple fms หนึ่งสองหนึ่ง ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะใส่ แก๊สกระป๋องยาวได้นะครับ ต่อมาก็เป็น เครื่องบดกาแฟแบบมือหมุน ยี่ห้อ Jario นะครับ เป็นเครื่องบดกาแฟจาก Lazada นะครับอันนี้ก็ซื้อมา สองร้อยเก้า บาทนะครับถือว่าใช้ดีเลยนะครับตัวนี้ สุดท้ายนะครับก็คือ เมล็ดกาแฟสดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นอาราบิก้า ซื้อ ซื้อมาสามร้อยบาทนะครับจาก ดอยช้าง Coffee Press Premium นะครับสามร้อยบาทนะฮะ ผมก็แบ่งออกมาใส่ ขวดนะครับอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไป สาธิตนะครับสาธิตการชงกาแฟ กาแฟคั่วบดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ สถานที่ ที่ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ